Oh.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวิกกี้
สวัสดีค่ะ Oh, Sheila went up here.
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนลูก เรามาที่ไหนคะ มาเที่ยวไหน
Dog park!
โอเค วันนี้เราพาชิลามาเที่ยว
Woohoo, mud! Muddy!
dog park นะคะ สวนหมา พาหมามาเดินเล่น นู่นเลย daddy รออยู่ตรงนู้น โอเค มันก็จะเป็นนี่นะ ก็ใหญ่ใหญ่ดี แล้วก็มีสวน มีน้ำ มี มีหนองน้ำให้หมาเล่น แต่ว่ามันหนาว เดี๋ยวนี้เข้าหน้าหนาวแล้วไม่มีใครเล่นหรอกดูหมาตัวนั้นเห่าตั้งแต่เข้ามา โอเควิกกี้รอก่อนให้เขาไปก่อนไหมเห็นเห็นไหมมันเจอกันมันก็ทักทายกัน หมาฝรั่งนี่ดีนะ คือมันไม่ มันเจอกันมันก็ทักทายกัน มันไม่เหมือนหมาบ้านเราเห็นกัน แล้วก็กัดกันแบบ ลืมขากล้องเห็นไหม ว้าว อันนี้ คืออันนี้คือฮอทดอก
He has such that.
อันนี้ตัวใหญ่มาก อ้วนมาก ดูเล็บ โอ้ยฮันนี้ ดูเหมือนเขาไม่ตัดเล็บให้เลย ดูเท้าสิน่ะ ว้าวดูเท้ามันสิ ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา
He's a hot dog, Daddy.
ไม่จำนะ ไม่จำ นะ
He's a hot dog, but short.
เนี่ยดูขามัน <laughs> ขาสั้นๆ
A short hot dog. A hot and a dog.
โอ้
A hot dog.
เนี่ยโอเคชิลาปะ let's go
Cute, you know that?
เนี่ยเห่าด้วย เห็นไหมวิกกี้ระวังนะลูก ขึ้นมา
Yeah.
Something
Ew.
อะไรลูก แอบไปเหยียบขี้หมามาหรือเปล่าเห็นไหม
That.
นี่คือวิวโดยรอบค่ะ อันนี้ก็อยู่ อันนี้ก็ติดถนนนะอันนี้ก็เหมือนออสเตรเลียเลยอะโอเคปะไม่ได้เอาใจดีมาด้วย เพราะว่าถ้ามันมาด้วยกันมันก็จะกัดแต่กัน ใจดีมันก็กลัวหมาอ๋อ look at that look at วิกกี้ดูหมาน้อยนั่งอยู่ตรงนู้นเหรอ That's cute. อ๋อ Is that girl? Yeah, that's cute too. Oh, so pretty.
And you're scared of it.
I love dog. Yes, I do. <laughs> Those pants you buy before school.
Yeah, she already grew.
Six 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 six.
Yeah, she already grew.
Yeah. ทำไมเดินแบบนั้นล่ะหนู <laughs> ได้ชีเลยอ่ะดูอ่ะอ่ะอ้าวโอเค Sheila, let's go home. Vicky call Sheila. Let's go home.
Sheila! Sheila, let's go home.
Tell her sit first.
Yeah, thank you. Of
<laughs>
course not. She earns it, then she deserves it.
โอเค ไปวิ่งวิ่งไล่กันแล้วกลับบ้านกัน
If you Come on, ready, set, go!
Ready, set, go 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 go.
Let's go faster.
ไปกลับบ้านกันแล้วเดินสองรอบสามรอบพอละเจอหมาสวยตัวหนึ่งอันนั้นคือสนามให้หมาเล็กอยู่หมาแบบใจดีอ่ะเขาอยู่ในนั้นหมาใหญ่ก็จะอยู่ข้างนอกหมาใหญ่ก็เข้าไปว่ายน้ำตรงนั้นได้อากาศกำลังดีหนาวแต่ว่ามีแดดไม่เท่าไหร่ไปวิกกี้กลับบ้านกันเนาะโอเค say bye bye เพื่อนๆหน่อยอะไรไหนในหมาเราอยู่ไหนอ่ะ say say bye bye กลับบ้านกัน
Bye.
See you บอกสิบอกก่อนบอกก่อน
Like, subscribe,
โอเค see you.
follow, hit that notification button, and share.
Yeah, see you next clip ใช่ไหมลูก
Bye. See you next clip. Bye.
Bye.